มาเด้อครับนี่เอ๋ยอายสู่ขุสุขคนครับมากินโจโคโยตีมกันครับพี่น้องก้อยกุ้งเด้อมื้อนี้ใหม่ๆสดๆครับ
เศร้าเต้นแล้ว เศร้าเต้น
หามาแซ่บๆกันครับ
ผักแพรวก็มี ผม
ฟังกัน
ไปตรงๆ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีตอนสีเช้าพี่น้องอ่าวันนี้ครับ ตอนสีเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่พาน้องครับยังเอ้ยยังอายสู่ขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยมากินก้อยโคโยตีครับพี่น้องมื้อนี้ เรียกว่าก้อยกุ้งเต้นครับกุ้งฝอยบ้าน
อยากหยังก็หาพี่น้อง
อ่าพากันไปใส่เบ็ดครับพร้อมเอิ้นใส่ตุ้มพี่น้องเอ้ยโอ้ย ไปใส่ตุ่มครับพี่น้องพ่อแม่วันศิลครับสายหัวครับพี่น้องที่ว่าหมาเสียเหลือเกินครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะไต่รวบๆเงือกุ้งโตใหญ่ครับตัวใหญ่งามๆเด้อพี่น้อง ก้อยโคโยตีครับหรือว่ากุ้งฝอยบ้านเฮาเด้อพี่น้องเพิ่นน่ะไต่งมงมงมอยู่พี่น้องเอ้ย
แล้วตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่งามๆครับพี่น้อง ชูนี้ไว้งามกว่า
จ้าสาวปุ้ยจุผักจ้า
หา มามาครับมาพี่น้องมาก้อยกุ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่หัวเขียวๆ
นี่ครับวัตถุดิบของเฮาครับมื้อนี้สิมาก้อยกุ้งใส่บักกวากครับนี่
เครื่องปรุงเครื่องเครื่องแต่ง
มีหยังแหน่ครับ นี่มี
มี ตะไคร้มี ผักชีใบเลื่อยผักชีจีน
เอาคืออยากมาตอดเดี๋ยวทกแห้งแท้
หอม หอมแดง บ่มีกระเทียมเด้อพี่น้องบ่
พริกแห้งก็บ่มีเด้อพี่น้อง
บ่มีนี่พริกป่น
อ่ะ อ่าพริกป่นมีชูรส
ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆ
ชูรสเกียร์หัวใหม่ๆครับปลาทูปูปลาแดกก็ใส่คักใส่เนี่ยใส่มื้อนี้เลย อ่ะตัวเล็กตัวเล็กใส่กันจักหน่อยเด้อพี่น้องบาดนี้เอาตามด้วยครับ วัตถุดิบของเฮาครับพี่น้องมีข่า เออข่าบ่มีมีตะไคร้พี่น้องหอม
จิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจอยู่กับโคโยติ
โอ้ยก้อยกุ้งเนาะ เอามื้อนี้สิมาก้อยกุ้งใส่บักกอกเด้อพี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงเฮาลงเรียบร้อยครับพี่น้องบักกอกครับหน่วยใหญ่หน่วยยาวครับเฮ็ดเลดเฟดอยู่ สมดีเป็นตาหน่ายเด้นี่บ่ต้องห่วงก้อยกุ้งใส่บักกอกครับ
โอ้ยปวดกอกกับแกน
อ่าหรือหรือว่าโคโยตีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องโอ้ยฝุ่งลวกเลยพี่น้องเอ้ย
ผมสตาพี่น้อง
อืม นะพี่บักกอกลงไปแล้วครับสองหน่วยสองลูกครับ ถือว่ามัน
ก็ห้าเทียบ่อนสมกับบักนาวก็มี
เออส่ำนั้นละ
ใส่กัน
มันครับไปใส่ตุ่มกุ้งครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องแต่ว่าสุดยอดแล้วครับได้ส่ำนี้ เอาลงไปบ่แม่นไข่กุ้งนะพี่น้องบักกอกพวกน่ะ
เสียงนกมาอีกแล้วสิ
อ่ะคนใส่กันเด้อพี่น้องเครื่องปรุงเครื่องแต่งเฮาลงเรียบร้อยครับ
ตะไคร้บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง
มันสิหืน
ก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า
นี่ ก้อยกุ้งครับสุดยอดอีสานครับพี่น้องอ่ะเอาลงไปเชื่อโลกไปเห็นดอกโอ้ยหอมบักกอกพี่น้อง
เอ้า บ่พอปลาแดกอะปุ้ย
อ่า
มันปลาแดกให้อีกบ่
ที่ไม่เพียงไปเคลียร์บ่คั่นโอ้พี่ครับหน้าตาก้อยกุ้งครับพี่น้อง
สดๆเลย
เป็นนุ่งเด้งนุ่งเด้งครับกุ้งฝอยบ้านเฮาเลยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
กินกับผักแพรวผักเม็ก
บ่แม่น บ่แม่นกุ้งเบี้ยกุ้งหยังครับใส่กันสดๆใส่กันจ้าๆครับ
ไปเบิ่งได้อีสานบ้านน้อยๆพี่น้อง
อ่าอืมผู้ลางคนว่าไข่กุ้งมันใหญ่แต่สามหน่วยบ่แม่นเด้อพี่น้องบักกอก
<laughs>
หล่อนซำได้บักกอกยังเขาว่า
ข้าวคั่วบักพริกก็สดๆคั่วใหม่ๆหอมๆ
ลงไปเรียบร้อยครับ หาซิมบ่ซิมซิมหาซิมซิมครับพี่น้องซิมก้อยโคโยตีอู้ในบ้านมาหาเสียงบุ่มๆนี่พี่น้องเอ้ยจับบ่เฮ้ยจังไดคือ
กอดอะไรเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมหาผสมกันได้พี่น้องอัดบักนาวลงไปอีกจักลูกจักหน่วยได้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวคั่วมันต้องถือกับบักนาวเนาะ
หอมปลาแดก
แม่น
หอมปลาแดก
อ่ะบีบบักนาวใส่จักเล็กจักน้อยครับพี่น้องบาดนี้
หน่วยหนึ่งพุ่นล่ะมึงส่ง
ถือว่าบีบบักนาวใส่จักหน่อยถือว่าผ่านครับมากินก้อยกุ้งนำกันเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับสู่เกียร์สู่หิมสู่ตอกสู่ซอยพี่น้อง
ป๊าดแซ่บ
อยู่หม่องใดหรือใดก็มากินนำกันครับก้อยกุ้งเด้อหรือว่าโคโยตีครับพี่น้องมานี่
เป็นตาแซ่บคัก
ก้อยกุ้งสดก้อยกุ้งฝอยลงไปพี่น้องโอ้ยสุดยอดอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งครับอ่าลงมาแกนโจโก้ครับอู้ใส่บักสองซาวลงไปก็สิคักเนาะพี่น้องเนาะอืมนี่ครับหน้าตาของก้อยกุ้งหรือว่าโคโยตีพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกันเด้อสวัสดีครับรอบสองครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาเด้อครับนี่เอ๋ยอายสู่ขู่สุคนครับมากินโจโคโยตีเหมือนกันครับพี่น้องก้อยกุ้งเด้อมื้อนี้ใหม่ๆสดๆครับ
เซาเต้นแล้ว เซาเต้น
หามาแซ่บๆกันครับ
ผักแพรวก็มีพี่น้อง
มื้อนี้ผักครับมื้อนี้มีผักผักเมกครับบักทั่วบักแตงบักอือบ่มีครับบักดินฟ้าครับผักเกษตรด่างเด้อพี่น้องนี่นี่เกษตรด่างครับ
ใครสนใจ
หัวละผ้าครับพี่น้องอ่ะผู้สนใจก็มาเอากินครับตำบักหุ่งอยู่ข้างหนทางล่ะพี่น้องมาเด็ดเอาเลยมามาพี่น้องมาก้อยกุ้งนำกันครับมื้อนี้โอ้ยบ่มีบักสวงด่างใส่เนาะสวงด่างใส่เนี่ยออกฮ้อนวาบวาบไปเลยพี่น้อง
โดดก็มี
อืมนัวครับ
อืม
โอ้โดนแล้วเด้อครับบ่ได้กินเนี่ย อืม เราพายุเข้าบ่นำเนี่ย
แบบ
บ้า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สีส้มๆเผ็ดๆซะแล้ว
ไปน้ำเพิ่งอีกเด้
ทั้งฝนตกรินทั้งลมพี่น้องเอ้ย หนาววะเนี่ย ลมพัด
มันกิน
แต่มันไข่กุ้งพี่น้อง
บ่แม่นเด้ กอกเด้พี่น้อง
ผักเม็ก โอ้ลูกโดดได้กัน จ้าวเลยพี่น้อง บ่มียาฆ่าหญ้าเด้อพี่น้องทางนี้ ก้อยได้สบายครับ ลมว่อยๆ มะเขือเทศด่าง บ่ได้ซื้อพี่น้องมาเอาโลด อิหยัง นางเอกมา
กาแฟ
อืม เอิ้นกันมาหยังบุ
คือขี่รถไปนำปู่แล้วว่าหั้น
แล่นกลับคืนมาเดะ
ปู่นำหาแล้ว
อืม
กาแฟ กาแฟเสียงปู่เลย
อืม ยากเดะเลาหาบ่เห็น
อีอ้วนอีอ้วน
อืม มาเด้อพ่ออีท ก้อยกุ้ง พ่ออีททางกูกะสิง
คุณนิชา
โอ้ แม่นเนาะลืมบัดนี้ เลามักครับ มาเด้อครับคุณนิชาครับ หรือว่าแฟนเลาหยังเกาะ อาเล็กบ่
ว่ามันแม่น <laughs>
อืม มาเด้อเย้ ก้อยกุ้งมา เลามักกุ้งคัก ก้อยกุ้ง กับต้มบักหอยนี่เลามัก
นั่นน่ะมาแล้วน่ะกาแฟ <laughs>
มาหาเล่นเด้อ
เอา นั่งลง
ออกไปก่อน เร็ว
เขาอยากเข้ากล้องเนาะ
ออกไปก่อนเร็ว
นะนะฮะนะ
นั่งลง
นั่งลง นั่งฮะนะ
ผู้รุ่นก็สิว่าไปทางไหนน้อสิว่าเดะเนาะ
นั่นนั่งลงแล้ว
กาแฟมาเล่นนำ
นั่งอยู่ข้างข้างพี่น้อง หลีพอได้นี่
อืม
จังไงพอก็นำหา
จักหน่อยเลาก็นำหาครับบ่
มื้อนั้นเพิ่นอั่นเครียดอิหยังบ่
นำหาอ้อมทีปบ่เห็น
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่วันจนว่า
ขมับ
สองทุ่มแล้วยังบ่เห็นอยู่ ไปลี้อยู่ใต้ไม้
อยู่กองฟืน
อืมกองฟืน
ฮ้วย ข้าไปเบิ่งกาแฟ ปีใดเกาะเลามาเล่นนำคุณนิชา
สองปีที่แล้ว
เกษตรน้อยบ้านเราครับ นัว
ก็เสียงดัง ผม ไต่นำหน้านำตา โอ้
อิหยัง มาเด้อครับสายกับแกล้มครับพี่น้อง
กับแจ้
กับแกล้ม
ติ มีคนที่ใส่อยู่สาเราเนี่ย
ลองเบิ่ง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
สาลุง
ใส่บักกอกก็อีกรสชาติหนึ่งพี่น้อง ฝนตกลิ้นมาอีกแล้วบัดนี้
กูแล้วบ่ทันได้รู้จักอยู่
บ่
บ่ทันได้คิดพ้อ แต่
กลับคืนไปเถียงนาแล้ว
กับเพื่อนจั่งใดนี่ นี่นะ
ตอนไปนะครับ
มาอีกแล้วผู้สาว คนก็มา
เรียกแต่แม่ตู้กับวัยรุ่นตั่วคันว่าซั้น มาหาเที่ยวเด้อ
นมเย็นก็มา
บักโคนครับ
นมเย็นมาแต่ก่อนหมู่
มาแล้วไปแล้ว คือไปบอกกันเนาะคืนเนาะ ไปแม่สูกูไปเล่น
ต้นอันนั้นแหมปุ้ย
ไปเล่นเถียงนานั่นก็ว่าเนาะ
ดอกตีนเป็ด
อืม
เมา
สุดยอดเลยพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับก้อยกุ้ง
อีอ้วน
อิหยังลูก อีอ้วน <laughs> เพิ่นเอิ้นกาแฟ ไปพาน้องไปเข้าร่มไป
ให้มาเข้าร่มไป อืม มือมาใส่อีกเนาะพี่น้องเอ้ย
ซิมติลูก
อ๋อ แซ่บคักพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ บ่าวปุ้ยจุผักครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสุผู้สุคนครับ ผมบ่าวปุ้ยกับแม่มาสินครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า
กิ้วกิ้ว
ลืมหยังบ่ ตาบอดก็ให้มืนตาได้
ให้มึนได้ ย่างบ่ได้ขอให้เล่นหันเด้อพี่น้องครับฝนตกลิ้นแล้วครับ
จิ้วจิ้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละเจ็ดสิบบาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้า add ไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอดน้ำหนานำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมแม่เด้อครับ